สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบระหว่างเกม Grand Piece นะครับกับเกม Blox Fruits กันว่าระหว่าง 2 เกมเนี้ยจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วก็รูปแบบการเล่นเนี่ยจะมีอะไรที่แบบว่าอำนวยความสะดวกเนาะสำหรับเด็กใหม่หรือว่าเด็กเล็ก ๆ หรือว่าผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าอาจจะรุ่นพวกผมเนี่ยอายุประมาณ 20 18 17 ประมาณเนี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันระหว่าง 2 เกมนี้นะครับว่าจะแตกต่างอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากเกม Grand Piece ก่อนเนาะหน้าฟังก์ชันของเกม Grand Piece เนี่ยก็จะมีทั้งหมด4 อย่างนะครับก็คือ hub จักรวาลอันนี้ผมปรับเป็นภาษาไทยนะครับ hub จักรวาลปรับแต่งนี่คือการแต่งตัวนะครับผมแล้วก็เซตนี่ก็คือกดเล่นเกมนั่นแหละส่วนเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับการใช้ Robux ซื้อเนาะส่วน hub จักรวาลเนี่ยจะเกี่ยวกับการ trade ของซะมากกว่านะครับ hub จักรวาลก็จะเป็นอีกโลกนึง แต่ถ้าจะ trade ของได้ก็คือต้องเวล50 ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูรูปแบบของเกม Grand Piece กันนะครับว่าระบบเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะและในตอนนี้นะครับเกม Grand Piece เนี่ยเป็นไวรัลที่มาแรงมากนะครับจนทำให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นสูงสุดต่อวันนะครับ 100,000 คนขึ้นไปเลยนะครับ ก็เพราะว่าเกมนี้เปิดฟรีนะครับเพราะว่าแต่ก่อนต้องเสีย Robux เนาะ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่โลกหนึ่งก่อนละกันแต่ผมขอยอมรับจริงๆนะครับว่าสำหรับเกม Grand Piece เนี่ยระบบดีมากเลยนะครับดีกว่าทุกเกมนะครับในวันพีซอันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับทุกคนแล้วก็ในหลายๆช่องเนี่ยก็ได้จัดลำดับเกมนะครับผมว่าเกมวันพีซที่ดีที่สุดนะครับและเจ้าเกมเนี่ยก็ติดลำดับที่ 1 เลยนะครับเจ้า Grand Piece อันนี้ผมเสกเรือเลยได้บ้างเนี่ย เสกเรือไงวะ <laughs> ชิบเป่งแหละ อะไรวะเนี่ยซื้อเรือไม่ได้เลยเหรอ เดี๋ยวต้องซื้อเรือมาก่อนเหรอแต่นี่คือเราไม่มีเรือเลยนะ จบแล้ว โอ้ my god อ่ะโอเคเพื่อนเอาเป็นว่าผมฟาร์มเกาะนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเสกเรือไม่ได้น่าจะไม่ได้ซื้อเรือตั้งแต่เกาะแรกผลที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นผลบอมนะครับเขาว่ากันว่าเนี่ยผลบอมสามารถฟาร์มจนถึงเวลตันได้เลยนะครับแต่ระบบเกมเนี่ยผมรู้สึกว่าเล่นยากมากนะครับสำหรับน้องๆที่จะมาเล่นนะครับขนาดผมเนี่ยก็20แล้วนะครับและในความคิดผมเนี่ยรู้สึกว่าเล่นยากมากคนดูแบบยากอ่ะ ถ้าเราโดนต่อยนี่คือเราสวนไม่ได้นะครับดูดิ โอ้ไม่ไหวเลยคือเราต้อง first ก่อนนะ first attack ก่อน นี่ไง โอ้โห โอ้โหเพื่อนจะตายแล้ว จะตายแล้ว โอ้ย มี perfect block ด้วยนะครับคนดูก็คือการกด F นะครับ โคตรเฟี้ยวอ่ะ แล้วก็เกมนี้สามารถเปิดไมค์ได้ด้วยนะบอกเลยนัวๆครับผมเกมนี้ถ้าคนไทยเล่นนะแต่อย่างว่าครับเกมนี้มันฟาร์มยากกว่าจะขึ้นแต่ละเวลนะครับมันอาจจะไม่เท่า Blox Fruits หรอก Blox Fruits ก็คือมันจะง่ายนะครับ <sighs> กว่าจะฆ่าได้แต่ละตัวรู้สึกท้อมากเลยอะอยากจะกดออกเกมแล้วไปเล่นเกมที่มันง่ายกว่านี้ โอ้โหเดี๋ยวผมตายให้ดูนะ เราจะโดนแบบว่า นี่ไง เพื่อนแล้วก็สำหรับผลปีศาจนะครับถ้าเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะตายนะครับผมแล้วถ้าเราจะไปกินผลอื่นเนี่ยเราไม่สามารถกินได้เลยนะคือเราต้องไปหาที่รีผลปีศาจก่อนนะครับก็คือต้องเสีย Robux นะถ้าไม่เสีย Robux เราก็ต้องไปหา trade หรือว่าไปหาของทำ quest อะไรสักอย่างนี่แหละเท่าที่เล่นมาความรู้เวล30ก็จะมีประมาณนี้นะครับเรื่องบอสเนี่ยคือฆ่ายากมากคนดูแล้วถ้าเด็กๆใหม่ที่เข้ามานะไม่มีผลนะผลหายากมากไม่ได้สุ่มเล่นๆเลยนะครับผมแล้วเกาะแต่ละเกาะเนี่ยเพื่อนๆเรามองไปรอบๆเนี่ยไม่เห็นนะครับเราต้องใช้เข็มทิศนะครับแล้วเข็มทิศเนี่ยเราต้องซื้อด้วยนะครับในแต่ละเกาะเนี่ยโอ้โห แบบถอจัดอะ แต่เรื่องภาพสวยอะผมให้เรื่อง skill อะผมให้เรื่องแบบฟังก์ชันอะไรหลายๆอย่างนะครับสวยสวยไปหมดเลยครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่อง PVP เนี่ยก็ไม่เท่า Blox Fruits นะครับอันนี้ผมกล้าการันตีเลยเรื่อง PVP เนี่ยไม่เท่า Blox Fruits นะครับเกมนี้เนี่ยนะครับจะเหมือนใช้ทักษะซะมากกว่าเนาะในการ PVP ถ้าใครเปิดก่อนแล้ว combo เป็นนะบอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีโอกาสที่จะได้ขยับนะคนดู โอ้โห ยากมาก ถ้าเราไม่มีผลปีศาจนะครับก็คือต้องฟาร์มทีละตัวเท่านั้นนะครับห้ามรวมเด็ดขาดคนดูบอกเลยว่าถ้ารวมขึ้นมาเนี่ยบรรลัยแน่นอนนะ hitbox มันไม่ได้เหมือน Blox Fruits นะครับถ้ารวมขึ้นมาเนี่ยเรายังไงก็ไม่สามารถต่อยได้หมดนะครับเราเนี่ยจะโดนต่อยเว้ยแล้วเราต้องฆ่าทีละตัวกว่าจะได้ quest หนึ่งนะครับก็คือมีทั้งหมด7ตัวเดี๋ยวผมรับให้ดูนะไหนเอ่ย อ่ะตอนนี้เรามี quest มาแล้ว8ตัวฮะ8ตัวน่าจะประมาณ3นาทีได้นะ3-4นาที2นาทีที่การฟังผมก็คือว่าเราต้องต่อยก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงตัวศัตรูเนาะนี่ไงแล้วเราเนี่ยก็จะได้เปิดก่อนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องกดบังด้วยนะกดกันอะ นี่ไง นี่ มีโอกาสต่อยผมเปล่า
เอ็งก็มาดิคิดว่าข้ากลัวปะล่ะ
ไอเด็กนักเรียน เด็กนักเรียนนะวะมันแต่งชุดเหมือนเด็กนักเรียนเลยอะมันเกาะมารีฟอร์ดใช่ไหมเนี่ย เอ้ยไม่ใช่มารีฟอร์ดทหารเรือเรือนเดียวกันวะนั่นแหละผมไม่ได้ดูไหม <laughs> เดี๋ยวผมทำ perfect block ให้ดูนะไม่รู้ติดหรือเปล่า โอ้ยถ้าเรากดกระโดดด้วยมันจะต่อยศัตรูลอยนี่หว่า เย้โคตรเท่อะ อ้าว โคตรเท่อะ เย้ <laughs> คือเราสวนไม่ได้กดกันไม่ได้แหละ โอ้ my god ตายอีกทีดิเกมนี้เนี่ยกิน stamina มากเลยนะครับถ้าใครเล่นจนถึงเวลตันเนี่ยถือว่าสุดยอดมากเลยครับผมแล้วพูดถึงเรื่องร้านค้านะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันร้านอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะ อันนี้จะเป็นการตั้งค่านะครับโหมดเร็วนี้จะเป็นเกี่ยวกับกราฟิกเงาก็คือ ปิดได้ปิดเปิดได้เนาะ อันนี้ให้เข้าร่วมอันนี้ปาร์ตี้นะครับเพลงก็จะมีด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นการอัพ stat นะครับการอัพ stat เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับคนดูถ้าสมมติเรามีขาดำเนี่ยมันก็จะแยก stat ออกมานะครับมันไม่สามารถไปอัพความแข็งแกร่งเหมือนใน Blox Fruits ได้นะครับถ้าเรามีขาดำแยกออกมาเราต้องไปอัพขาดำเองนะครับคนดูเอาดิยากไม่ยากอ่ะเนี่ยถ้าผมมีผลปีศาจเนี่ยมันก็จะแยกออกมาอีกนะครับคือมันแบบเป็นอะไรที่แบบยากมากแบบฟาร์มแบบโอ้โหอันนี้เรืออันนี้น่าเป็นเกี่ยวกับปาร์ตี้หรือเปล่าทำไมภาษาไทยมันเอี่ยงเอี่ยงวะเนี่ยอันนี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องการซื้อของนะครับ15นาทีไม่สามคือพูดก่อนนะครับคนดูไม่มีถาวรนะครับสำหรับการซื้อคูณ2นะครับต้องซื้อเป็นเวลาเท่านั้นนะครับ15นาที1ชั่วโมงนะครับอะไรครับเนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับการ อันนี้ถาวรก็เกี่ยวกับพวกกระเป๋าผลไม้นะครับแต่คูณ2ไม่มีถาวรเลยอะ ผมว่ามันก็ดูแฟร์ๆดีนะสำหรับใครที่แบบมาเล่นพร้อมๆกันอ่ะมันก็จะดูแบบไม่เอาเปรียบแบบว่าถ้าใครมีตังก็จะซื้อของเกียนใช่ไหมล่ะแต่นี่คือแบบเราต้องเล่นแบบไปพร้อมๆกันเลยนะครับอยู่ที่ความอดทนของแต่ละคนแล้วแหละเดี๋ยวเพื่อนๆดูบอสนี้นะบอกเลย นี่ไง บอกเลยเกมนี้ครับผมมอนที่มีปืนบอกเลยว่าโปรล็อกฮะโอ้โหดูดิ โปรล็อกโปรล็อกไอ้เหี้ย โอ้โห ไม่ ตายเถอะ ตายเถอะ โอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยตายแล้วไม่ไหววะ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเทรดนะครับว่าจะเป็นยังไง ดูดิค่าหัวแต่ละคนเนี่ยแบบตึงๆทั้งนั้นเลยอะหลักแสนหลักหมื่น แล้วเราอะเท่าไหร่ เราอยู่10อ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ยเล่นมาเวล30แล้วแต่ยัง10อยู่เลยก็คือว่าในนี้มีแต่พวกตึงๆนะฮะคนดู ดูดิ อะไรวะเนี่ยถ้าเราเข้ามาในเซิร์ฟนี้เราก็ทำได้แค่พิมพ์ว่า
Give me food please.
give me ผี give food เฮ้ย ไอ้นี่ไงเพื่อนๆอย่างมีคนทิ้งอย่างเงี้ยเห็นปะ มีคนทิ้งผลน่ะ เราต้องรีบชิ่งนะครับ เอ้าผมเก็บไม่ทันอ่ะ ผลอะไรวะน่าจะเป็นผลกากนะครับคนดูแต่ผมใช้ผลบอมอ่ะดีสุดแล้วแหละ อันนี้ผมพูดถึงการเข้าถึงของเกมนี้นะครับผมสำหรับเด็กหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่วัยรุ่นอะไรประมาณเนี้ย บางทีแบบว่า มันน่าจะแบบอำนวยความสะดวกให้เด็กใหม่ๆเนาะที่จะเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับแบบความง่ายอะไรประมาณนี้เด็กๆก็น่าจะชอบกัน โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูเกม Blox Fruits กันต่อเลย สวัสดีครับคนดูตอนนี้เราเข้าสู่เกม Blox Fruits นะครับเราจะมาดูความแตกต่างระหว่าง2เกมนี้นะครับอย่างแรกเลยที่เราเห็นได้ชัดก็คือเรื่องภาพนะครับแล้วก็เรื่องฟังก์ชันของหน้าเข้าเกมนะครับผมอาจจะแตกต่างกันไม่เยอะมากนะครับแต่เพื่อนๆก็น่าจะสรุปกันได้เกี่ยวกับเรื่องภาพเนาะ แล้วก็การ movement อะไรต่างๆก็แตกต่างกันนะครับอย่างเกม Blox Fruits เนี่ยก็คือแบบผิวดีนะครับง่ายสะดวกการโจมตีอะไรต่างๆนะครับผมรู้สึกว่า Blox Fruits อะฟาร์มง่ายมากจริงๆง่ายมากจริงๆและอีกอย่างเนี่ยการที่เราจะไปหาแต่ละเกาะเนี่ยก็จะมีบอกได้เลยนี่เวล30 15 60 90เรานั่งเรือนั่งไปเลยครับเปิดกราฟิกสุดหาเลยเกาะอันนี้คือความง่ายนะครับเด็กๆที่เข้ามาใหม่เนี่ยยังไงก็คือหาเจอแน่นอนครับมีป้ายบอกทั้งทีนะครับแล้วก็อีกอย่างก็ดูรอบๆก็ได้นะว่าเจอนะถ้าผมปรับกราฟิกประมาณ1อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็แบบว่าเราเปิดก่อนเปิดดูก่อน นี่ไงเราเห็น map ละเราก็ปิดแล้วเราก็นั่งเรือตามแบบ ตามทิศทางเลย ประมาณนี้และอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือจุดเกี่ยวกับขายดาบขายอาวุธนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Blox Fruit dealer เกี่ยวกับผลไม้นะก็คือเด็กใหม่ที่เข้ามาเนี่ยจะเจอร้านค้าเลยมี set spawn เลยแล้วก็ร้านขายดาบนะครับอันนี้ก็คือแบบอำนวยความสะดวกแบบเต็มที่นะครับใกล้กันมองง่ายอันนี้ก็เป็นจุดรับ quest นะครับนี่คือง่ายจริงๆนะสำหรับผม เด็กๆใหม่ที่เข้ามาไงก็ง่ายครับ นี่ ผลพระเหรอ ตีเข้าไหมนะ เอ้าเฮ้ยขอโทษเอ้า <laughs> ขอโทษผมคิดว่าเขาแบบอยู่โลก2โลก3ไงแล้วเขามาช่วยแบบเพื่อนฟาร์มตอนแรกผมคิดว่าเขาจะถึกกว่านี้นะเนี่ยเพื่อนๆก็ดูเอานะครับความสะดวกสบายในการเล่นผมรู้สึกว่าเกมนี้แบบอำนวยความสะดวกแบบดีมากอ่ะแต่มีอีกอย่างหนึ่งที่มันไม่ค่อยดีครับผมคือโปรเยอะ <laughs> แล้วไปโลก2กันว่าจะเป็นยังไง ก็อย่างว่าแหละครับคนดูบางที ผลประตูแบบ แหมคุณ อาจารย์เอ๋ตัวเอง โอเคเพื่อนๆเขาหนีแล้วเราไม่ตามนะเราไม่ใช่ผลที่ตามได้นะ <laughs> พอก่อนเขาน่าจะหนีแล้วแหละโอเคครับทุกคน Blox Fruits ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมรู้สึกว่าฟังก์ชันเนี่ยเรื่อง Blox Fruits น่าจะเยอะกว่านะครับเรื่องการทำนู่นทำนี่ทำดาบทำเผ่าหรือว่าทำอะไรหลายๆอย่างนะครับผมรู้สึกว่ามันเยอะดีแล้วก็ทำง่ายนะครับมันไม่ได้ดูแบบดูยากหรือว่าไม่เข้าใจเหมือน Grand Piece นะครับผมแต่ถ้าพูดถึงเรื่องภาพเรื่องแอนิเมชันหรือว่าอะไรหลายๆอย่างโดยภาพรวมเพื่อนๆก็น่าจะประเมินกันได้เนาะแต่เรื่องความยากง่ายเนี่ยผมก็น่าจะให้เกม Grand Piece ที่1เลยนะครับมัน ยากจริงๆ ยากจริงๆครับยากจริงๆผมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราเวลตันเนี่ยเราอาจจะดูง่ายก็ได้นะเพียงแต่ว่าทำไมต้องเวลตันน่ะคนที่ฟาร์มใหม่ๆแรกๆเนี่ยมันลำบากมากนะครับคนดูมันเหมือนแบบฝืนเล่นแหละ โอเคนะครับคนดูก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับตอนเกม Blox Fruits Grand Piece ถ้าใครชื่นชอบเกมอะไรก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ